สวัสดีค่ะ Design by Wan ในคลิปนี้เราจะทำแพทเทิร์นเสื้อเกาะอกสายเดี่ยวนะคะ ทำใส่เองได้ง่ายๆ ลองทำตามเลยค่ะ เริ่มที่คอสูงเจ็ดเซน คอกว้างเจ็ดเซน ยาวหน้าวัดที่เส้นคอลงไปสามสิบสี่เซน ขีดเส้นตรงสุดริมกระดาษ จะได้เส้นเอวค่ะ ที่เส้นเอววัดลงไปสิบเซนติ๊กไว้เป็นสะโพกบน วัดลงไปอีกสิบเซนเป็นสะโพกล่าง ขีดเส้นตรงไว้สองเส้น ที่เส้นคอถึงเส้นเอวแบ่งครึ่งเป็นเส้นอกค่ะ ที่เส้นคอถึงเส้นอกแบ่งครึ่งเป็นเส้นบ่านะคะ ริมกระดาษวัดเข้า แปดจุดห้า เซน ขีดเส้นตรงจะเป็นเส้นอกห่างนะคะ อกสูง ยี่สิบ เซน แบ่งครึ่งที่เส้นคอ ริมกระดาษวัดเข้า สิบแปด เซน ขีดเส้นไหล่ค่ะ อกหน้ากว้าง ยี่สิบสองจุดห้า เซนติ๊กไว้ สะโพกหน้ากว้าง ยี่สิบสี่จุดห้า เซน ขีดเส้นเชื่อมจุดจะเป็นเส้นข้างนะคะ ที่เส้นเอววัดเข้าสองเซน แล้ววาดโค้งเอวด้านข้าง แบ่งครึ่งที่เส้นไหล่ แล้วขีดเส้นเชื่อมจุดอก เกล็ดเอวกว้างสามเซน ขีดเส้นเชื่อมจุด ที่จุดอกวัดลงไปแปดเซน วัดออก หนึ่งจุดห้า เซน วัดฝั่งนี้ออก หนึ่งจุดสองห้า เซน วาดโค้งเชื่อมจุด เป็นเส้นเกล็ดอกนะคะ เกล็ดไหล่กว้างสี่เซน ขีดเส้นเชื่อมจุด แล้วก็ปิดเกล็ดไหล่เลยนะคะ ขีดเส้นตรงใหม่ วัดไหล่กว้างใหม่ติ๊กไว้ ขีดเป็นเส้นไหล่ค่ะ บ่าหน้ากว้าง สิบห้าจุดห้า เซน แล้ววาดโค้งวงแขน โครงเสื้อชิ้นหน้าเสร็จแล้ว ไปต่อที่ชิ้นหลังเลยค่ะ ริมกระดาษวัดเข้าสองเซน กว้างเจ็ดเซน จะได้เป็นคอหลังสูงนะคะ วัดความกว้างของไหล่หลัง สิบแปด เซน ติ๊กไว้ วัดลงไป สาม เซน แล้วขีดเส้นไหล่หลัง ที่เส้นเอววัดเข้าหนึ่งเซน ขีดเส้นเชื่อมคอ และเชื่อมจุดสะโพกล่าง อกหลังกว้าง ยี่สิบจุดห้า เซน ติ๊กไว้ สะโพกหลังกว้าง ยี่สิบสองจุดห้า เซน แล้วขีดเส้นเชื่อมจุดเป็นเส้นข้าง เอววัดเข้าสองเซน แล้ววาดโค้งเอวด้านข้าง เส้นอกแบ่งครึ่ง ขีดเส้นตรง วัดขึ้นไปสี่เซน เกล็ดหลังกว้างสามเซน ขีดเส้นเชื่อมจุด เป็นเกล็ดหลังนะคะ บ่าหลังกว้าง สิบหกจุดห้า เซน แล้ววาดโค้งวงแขนหลัง โครงเสื้อชิ้นหลังเสร็จแล้ว เราจะไปต่อกันที่ตัวกระโปรงนะคะ ที่เส้นสะโพกวัดลงไป ยี่สิบเก้า เซน ขีดเส้นตรงนะคะ จะได้ความยาวเดรส เก้าสิบ เซน วัดสะโพกหน้ากว้างเท่าไหร่ วัดชายเท่ากัน แล้วขีดเส้นตรงเลยค่ะ ชิ้นหลังสะโพกกว้างเท่าไหร่ วัดชายเท่ากัน แล้วขีดเส้นตรง ชายกระโปรงวัดออกสี่เซน ขีดเส้นบานชาย ชิ้นหน้าวัดออกสี่เซนเท่ากัน ขีดเส้นบานชายด้านข้าง ตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะ มาดูชิ้นหน้ากันก่อนนะคะ เกล็ดคอกว้าง สองจุดห้า เซน ปิดเกล็ดคอเลยค่ะ วงแขนวัดขึ้นไป สอง เซน วาดโค้งวงแขนใหม่ เกล็ดที่วงแขนกว้าง หนึ่งจุดห้า เซน ปิดเกล็ดเลยค่ะ จากจุดอกวัดขึ้นไปที่เส้นบ่า แล้ววาดโค้งไปที่วงแขนนะคะ ได้เส้นอกแล้วไปต่อที่ตัวกระโปรงค่ะ วัดจากเส้นเกล็ดไปที่ชายกระโปรง ขีดเส้นตรง ตัดแยกแพทเทิร์นออกมา ริมกระดาษวัดเข้าแปดเซน ขีดเส้นเชื่อมจุด แล้วตัดแยกแพทเทิร์นออกมา เติมกระดาษ ขีดเส้นตรง วัดออกไปสี่เซน ตีบานชาย วัดออกไปสี่เซนเท่ากัน ตีบานชาย ตัดตามแพทเทิร์นนะคะ จะได้ชิ้นหน้าแยกบานสองชิ้น ชิ้นหลังวัดขึ้นไปสองเซน ขีดเส้นตรงนะคะ ที่เส้นกลางหลังวัดเข้าไปหนึ่งเซน ขีดเส้นเชื่อม เส้นเกล็ดวัดออกข้างละครึ่งเซน ขีดเส้นเชื่อมจุดนะคะ วัดความกว้างที่เส้นเกล็ด ที่ชายกระโปรงวัดเท่ากัน ขีดเส้นตรง ตัดแยกแพทเทิร์นชิ้นหลังออกจากกัน เติมกระดาษ วัดออกไปสี่เซน แล้วก็ขีดเส้นตีบานชาย วัดออกสี่เซนเท่ากัน ตีบานชาย กลางหลังเติมกระดาษ วัดออกไปสี่เซน ขีดเส้นเชื่อมจุดสะโพกล่าง ตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะ ชิ้นหลังจะได้แพทเทิร์นแยกสองชิ้นค่ะ แพทเทิร์นเกาะอกของเราก็จะมีชิ้นหลังสองชิ้นแยกบาน ชิ้นหน้าสองชิ้นแยกบานเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ